ใครเป็นโรคความดันโลหิตแล้วก็อยากหายเองได้โดยที่ไม่ต้องกินยาบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับลัดดาพาสุขภาพดีอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ มีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังก็คือโรคความดันโลหิตหายเองได้โดยไม่ต้องใช้ยา แต่เราก็ต้องมีวิธีการค่ะ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะ ความดันโลหิตของคนเราค่ะ จะมีอยู่2ค่าด้วยกันนะคะ ค่าบนแล้วก็ค่าล่างนะคะ ค่าบนหรือค่าแรกนะคะ ก็เป็นค่าของการบีบของหัวใจนะคะ หน่วยเป็นมิลลิลิตรประหลอดนะคะ แล้วก็ค่าล่างก็คือการคลายตัวของหัวใจ ก็คือหัวใจเราก็จะมีบีบตัว แล้วก็คลายตัว จึงเรียกว่าความดันโลหิตนั่นเองค่ะ จากข้อมูลวิจัยหรือว่าการศึกษาที่ผ่านมาที่น่าสนใจก็คือ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ สามารถหายได้เองโดยไม่ใช้ยา โดยการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ถึงร้อยละ 80-90% เชียวนะคะ เป็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะดูแลตนเอง ไม่ให้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือถ้าเป็นแล้วไม่ต้องกินยาแล้วก็หายได้ค่ะ ถ้าปฏิบัติตามที่ลัดดาจะเล่าสู่กันฟังต่อไปนี้นะคะ การที่จะแก้ปัญหา ช่วยไม่ให้เราความดันโลหิตสูงนะคะ ก็มาดูที่เหตุว่าเราทำอะไรบ้าง ที่จะส่งผลให้ความดันเราสูงค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ เรื่องของคาเฟอีนนั่นเองนะคะ เครื่องดื่มคาเฟอีนหรือว่าแอลกอฮอล์ค่ะ 2 อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความดันเราสูง เพราะว่าเป็นสารคาเฟอีนนี่ไปกระตุ้นให้หลอดเลือดนะคะ บีบตัวหัวใจทำงานหนักขึ้น จึงทำให้ความดันของเลือดเรานะคะสูงขึ้น หากว่าเรามีความดันโลหิตสูง เราก็ต้อง ลด หรือถ้าจะเลิกเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของคาเฟอีนได้ยิ่งดีค่ะ ตามตัวเลขวิจัยแพทย์บอกว่าลดลงได้ตั้ง 10-20 มิลลิเมตรประหลอดเลยนะคะ 2 ค่ะ สาเหตุที่สำคัญอีกอันนึงก็คือบุหรี่นั่นเองค่ะ หากใคร ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครเป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายแล้วก็สูบบุหรี่นะคะ ควรลดหรือเลิกเลยนะคะ เพราะว่าสารในบุหรี่ทำให้หลอดเลือดเราตีบค่ะ แล้วจึงทำให้ขนาดหลอดเลือดเราเล็กลง จึงทำให้ความดันโลหิตเราสูงเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าลดเลิกได้นะคะ 10 มิลลิเมตรประหลอด ลดได้เลยค่ะในความดัน 3. สาเหตุจากการ รับประทานหรือกินอาหารที่เค็มหรือว่ากินเกลือเยอะนั่นเองค่ะ เกลือมีคุณสมบัติในการดูดน้ำเข้าสู่ร่างกายไว้ในร่างกาย พอน้ำเยอะๆหัวใจก็ต้องปั๊ม สูบฉีดทำงานหนักเพื่อจะขับน้ำออกจากร่างกายให้เกิดความ balance นะคะ นั่นก็เลยทำให้ความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ อาหารที่มีเกลือมากนะคะ ก็คือพวกเครื่องปรุงต่างๆ ซึ่งประเทศไทยเราค่อนข้างจะใช้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา ซอส เครื่องปรุงที่ปรุงรสต่างๆนะคะ มีหนำซ้ำในอาหารที่แช่แข็งนะคะ ที่ทำให้แข็งอาหารแข็งนะคะ นั่นก็มีส่วนผสมของเกลือเยอะมากเลยนะคะ เวลาเรากินอาหารประเภทนี้ก็ควรระมัดระวังในการที่จะกินให้น้อยลงนะคะ ก็จะทำให้ลดความดันเราได้อีกทางหนึ่งค่ะ 4 นะคะ ลดความอ้วนนั่นเองนะคะ ก็ดูว่าถ้าหากเรามีน้ำหนักเยอะด้วยเป็นความดันด้วยนะคะ ส่วนมากกลุ่มคนที่อ้วนนะคะ ส่วนมากก็เกี่ยวกับอาหารมันๆทอดๆไขมันทานพวกนี้ค่ะ ต้องลดนะคะ ก็จะทำให้ความดันเราลดลงเป็น 10 มิลลิเมตรประหลอดเชียวนะคะ 5 ค่ะ เรื่องของการควบคุมน้ำตาล ยิ่งโดยเฉพาะโรคเบาหวานนะคะ เพราะว่าโรคเบาหวานนะคะ ต่อไปจากโรคเบาหวานเขาก็จะพ่วงด้วยโรคความดันโลหิตนั่นเองค่ะ หากใครมีโรคเบาหวานประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ควรจะดูแลเรื่องระดับของน้ำตาลในเลือดค่ะ ให้ได้อยู่ปริมาณที่ไม่เกินกำหนดนะคะ ก็จะทำให้ความดันไม่เพิ่มนั่นเองค่ะ ฟังคลิปแล้วรู้สึกว้าวๆเลยไหมคะ เพื่อนๆ ก็คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่มีญาติพี่น้องเจ็บป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าตัวท่านเองหรืออนาคตเราไม่อยากป่วยเราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้นะคะ หากใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะการเจ็บป่วย ก็เม้มไว้ข้างล่างนะคะ ลัดดาก็จะมาเล่าสู่ฟังอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ